ขั้นตอนการทำข้อสอบขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ ขั้นตอนที่ สอง กรอกข้อมูลเพื่อเข้าทำแบบทดสอบ เลือกอำเภอ เลือกโรงเรียน เลือกระดับชั้น เลือกชื่อสกุล หากไม่มีชื่อสกุลของท่านให้เว้นไว้ เลือกรายวิชา หลังจากกรอกข้อมูลครบแล้ว คลิกเริ่มทำแบบทดสอบ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง กรณีไม่มีชื่อสกุลให้ท่านกรอกชื่อสกุลของท่านเองได้เลย กดถัดไป หลังจากนั้นเริ่มทำแบบทดสอบได้ เมื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อย คลิกส่ง ผลการทดสอบจะแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง